สวัสดีอาจารย์ที่เคารพและน้องๆทุกคนนะคะ การฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะ ณ ศูนย์บริการลูกค้า ที โอ ที เขตแปด หาดใหญ่ค่ะ ดิฉันนางสาวกฤษณากูนารหัสนักศึกษา ห้าเก้าสี่สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์สอง นะคะ โปรแกรมวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ฝึกงานในกลุ่มธุรการค่ะ
ดิฉันนางสาววรรณิสา บุญดานี รหัสนักศึกษา ห้าเก้าสี่สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สามหนึ่ง โปรแกรมวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ฝึกงานในกลุ่มธุรการค่ะ
ชื่อและสถานที่ตั้งนะคะ ศูนย์บริการลูกค้า ที โอ ที เขตแปด หาดใหญ่ค่ะ ตั้งอยู่ที่ สามสามหก ถนนราชอุทิศ ตำบลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะคะ วันเวลาทำการนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดโมงเช้านะคะ ถึง ห้าโมงเย็นค่ะ รูปแบบการจัดองค์กรและการบริหารองค์กรนะคะ นายสุทธิวงศ์ ปานดำรง ผู้จัดการศูนย์นะคะ นางประภาพร แก้วศรีดา งานบริการลูกค้า เบญจมาศ งานบริการลูกค้า ฟาริดา งานบริการลูกค้า และณัฐธิดา รับเงิน นางปิยพร สุขพิมลตรี งานฐานข้อมูล ลัคนา ปวริศา ดวงกมล งานฐานข้อมูลค่ะ นายสุนิต ดำแดง งานช่างค่ะ ณัชชา และธนันรัตน์ งานช่างค่ะ ตำแหน่งและลักษณะงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ การฝึกงานประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการครั้งนี้นะคะ ข้าพเจ้าได้รับตำแหน่งในการปฏิบัติงานก็คือตำแหน่งงานธุรการค่ะ โดยมีขั้นตอนการปฏิบัติงานจริงดังนี้นะคะ เปิดงานที่เข้ามาเพื่อให้ผู้จัดการเซ็นรับรองค่ะ ออกเลขหมายหนังสือ ปรับเปลี่ยนโปรอินเทอร์เน็ต ติดตามยอดหนี้ของลูกค้า จัดเตรียมเอกสารสำหรับการประชุม คีย์งานข้อมูลต่างๆลงใน Excel และงานเอกสารต่างๆค่ะ แผนการปฏิบัติงานนะคะ วันที่ สอง ธันวาคม สองห้าหกหนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกหนึ่ง นะคะ เรียนรู้งาน มอบหมายงาน คีย์ข้อมูลลงในระบบ จัดเอกสาร วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกหนึ่ง ถึง สิบ มกราคม สองห้าหกสอง นะคะ ปรับเปลี่ยนโปรมือถือ เช็คงานในระบบนะคะ และตรวจหนี้ของลูกค้า สิบสาม มกราคม สองห้าหกสอง ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกสอง นะคะ สแกนเอกสารนะคะ แนบไฟล์งานเข้าระบบงานค่ะ สิบสาม มกราคม สองห้าหกสอง ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกสอง นะคะ พิมพ์รายชื่อลูกค้าที่ใช้โปร และแนบเอกสารค่ะ สาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ออกเลขหมายงานนะคะ ขออภัยค่ะ ออกเลขหมายหนังสือ ปรับเปลี่ยนโปรอินเทอร์เน็ต ลงพื้นที่หาลูกค้าค่ะ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสอง ถึง สิบสาม มีนาคม สองห้าหกสอง นะคะ จัดงานเอกขออภัยค่ะ จัดเอกสารเข้าแฟ้ม ลงพื้นที่หาลูกค้า ปรับเปลี่ยนข้อมูลลูกค้าค่ะ ผู้ดูแลนะคะ หรือพี่เลี้ยงนะคะ ชื่อปิยพรสุขพิมลตรีนะคะ ตำแหน่งธุรการ และชื่อลัคนาคณะทองนะคะ ตำแหน่งธุรการค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานเอกสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคีย์ข้อมูลหรือว่า ติดตามยอดหนี้นะคะ หรือว่ากรอกเอกสารต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลงพื้นที่หาลูกค้านะคะ เราก็จะมีการลงพื้นที่ทุกๆวันพฤหัสนะคะ เพราะว่าเวรของพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงนะคะ จะเป็นวันพฤหัสค่ะ ก็จะลงพื้นที่ ใช้โปรนะคะ หาหาหาลูกค้าตามบ้านนะคะ ตามพื้นที่ต่างๆนะคะ ของในแต่ละสัปดาห์นะคะ ที่ได้มานะคะ ค่ะ การ present ของกลุ่มดิฉันก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ